มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กราบหัวใจหนุ่มไรเดอร์ ลูกค้าสั่งอาหารแล้วไม่รับ เอาไปให้คนเก็บขยะและคนเร่ร่อน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรณีมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอ เหตุการณ์ไรเดอร์รับอาหารกำลังนำไปส่งลูกค้า แต่ปรากฏว่าลูกค้าดังกล่าวไม่รับสาย ไม่จ่ายเงิน จนสุดท้ายไรเดอร์ตัดสินใจนำอาหารที่ไม่มีคนรับไปแจกจ่าย ให้แก่ผู้ยากไร้ พร้อมระบุคำบรรยายในคลิป อาหารที่คุณไม่รับ ผมเคลมเอามาให้เขาเลยนะครับ จนมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมจำนวนมากค่ะ ล่าสุดคุณบิ๊กไรเดอร์เจ้าของโพสต์ดังกล่าวนะคะ เผยว่าเมื่อประมาณ หก วันก่อนมีลูกค้าคาดว่าเป็นชาวต่างชาติ สั่งพิซซ่าประมาณ สี่ กล่อง ขณะที่ตนกำลังนำอาหารไปส่งลูกค้าปรากฏว่าโทรไปกลับไม่มีใครรับสาย ซึ่งปกติจะรอประมาณ สิบ นาที ก็จะเคลมอาหารได้ แต่ด้วยความที่อาหารจำนวนมากทำให้ต้องรอนาน ตนรอไปประมาณครึ่งชั่วโมงจึงตัดสินใจนำอาหารที่ลูกค้าไม่รับนี้ไปแบ่งปันแก่คนอื่นแทน มองว่าตนเองกินคนเดียวก็คงจะกินไม่หมด เก็บไว้อาหารก็อาจจะเสีย ซึ่งตนก็เคยกินพิซซ่า จึงได้นำไปให้คนเก็บขยะสองคน และคนเร่ร่อนอีกที่นอนอยู่หนึ่งคน โดยตนเอาไปให้คนละถาดเต็มๆ เมื่อเขาได้รับอาหารจากตนแล้ว เขาก็ดีใจมาก เปิดกล่องพิซซ่าก็ถึงกับว้าว น่าจะไม่เคยกินพิซซ่ามาก่อน ทุกคนได้รับอาหารจากตนไม่พูดอะไรนัก นอกจากคำขอบคุณ ตนเองถ่ายคลิปจังหวะที่คนเร่ร่อนนั่งกินอาหารพอดี เห็นเขากินได้ประมาณสองชิ้นก็น่าจะอิ่มเพราะว่าชิ้นใหญ่มาก ถาดหนึ่งก็น่าจะกินได้สามคน ซึ่งตนรู้สึกดีใจที่ได้มอบให้แก่คนอื่น แม้ตนจะเสียเงินไป แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังสามารถเคลมได้ พอได้ให้คนอื่น แล้วตนก็มีความสุขไปด้วย ทั้งนี้ตนอยากจะฝากบอกลูกค้าทุกคนว่า ถ้าสั่งออเดอร์มาแล้วก็อยากให้รอรับของกันหน่อย เพราะว่าไรเดอร์ทุกคนพอเขาได้อาหารแล้ว เขาก็รีบไปส่งให้ลูกค้าอยู่แล้ว ถ้าสั่งดึกๆส่วนมากมักจะเจอลูกค้าเผลอหลับไปก่อน ทำให้ไรเดอร์เดือดร้อนด้วย ซึ่งตนนั้นต้องทำการเคลมวันแรกยังไม่ได้ ผ่านไปประมาณ สาม วันถึงจะได้เงินคืน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ